พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม พระราชครูวังมุนีรับพระบรมราชโองการเป็นภาษามคธ
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ตลอดเวลายาวนานกว่า หกสิบหก ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงอุทิศพระองค์ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานาประการ เพื่อความกินดีอยู่ดีของคนไทย ภาพแห่งความดีงามของราชสกุลมหิดลทั้งปวงได้ปรากฏแจ่มชัดในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน
บ้านเรา แสนสุขใจ แม้จะอยู่ที่ไหน ไม่สุขใจเหมือนบ้านเรา บ้านเรา แสนสุขใจ แม้จะอยู่ที่ไหน ไม่สุขใจเหมือนบ้านเรา คำว่าไทยซึ้งใจเพราะใช่ทาสเขา ด้วยพระบารมีล้นเกล้า คุ้มเรา ร่มเย็นสุขสันต์
ความรักความอบอุ่นในครอบครัวมหิดล การอบรมอภิบาลของพระราชบิดา และพระราชมารดา สู่พระราชโอรสธิดาทุกพระองค์ ได้สร้างคุณูปการเพื่อแผ่นดินไทยอันเป็นที่รัก
เจ้านายทั้งหลายเนี่ยนะท่านไม่ได้ทรงนึกถึงความสะดวกสบายส่วนพระองค์เท่านั้นนะครับท่านจะนึกถึงประชาชนนึกถึง ความเป็นอยู่ของคนโดยทั่วไปของพระสงฆ์นิกรโดยทั่วไปนะครับอันนี้เนี่ยนะครับแสดงถึงว่า ท่านมีธรรมะอันสูงสุดนะครับซึ่งเห็นประโยชน์แก่ผู้อื่นด้วยไม่ใช่ประโยชน์แก่ตนเองเท่านั้น
ขณะเดียวกัน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระราชโอรสพระราชธิดาทุกพระองค์ สนองพระราชปณิธานทรงงานอย่างไม่ขาดสาย
ผมก็เชื่อว่าเจ้านายของราชสกุลนี้นะครับที่ได้สดับตับฟังมาแล้วก็ได้เห็นผลงานของพระองค์ต่างๆผมเชื่อว่าท่านทั้งหลายเป็นพระองค์ที่ล้วนเสียสละเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนเพื่อคนอื่นทั้งสิ้น
ทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักพัฒนา ด้วยพระปรีชาสามารถในศาสตร์แห่งน้ำ ดิน และป่า ทรงเป็นธรรมราชาผู้ทรงครองธรรมอย่างเคร่งครัด และมีพระราชจริยวัตรอันเป็นแบบอย่างของความเรียบง่าย ความประหยัด และความพอเพียง อันเป็นปรัชญาในการดำรงชีวิตที่ทรงชี้แนะแก่พระสกนิกร ทรงเป็นพระเจ้าแผ่นดินผู้ทรงปกป้องและบำรุงรักษาแผ่นดินไทยให้เจริญรุ่งเรือง ทรงเป็นพลังแห่งแผ่นดิน และทรงเป็นที่รักในหัวใจไทยนิรันดร์ ร่วมเฉลิมพระเกียรติโดยบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด